ก็มาถึงเมนูขนมหวานที่เกี่ยวกับช็อกโกแลตแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็เป็น ฤดูที่เหมาะกับการทานช็อกโกแลตนะครับ เพราะช็อกโกแลตเนี่ยช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นนะครับ แล้วก็ยิ่งช็อกโกแลตร้อนๆอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้ร่างกายที่แบบชุ่มกระชวยอบอุ่นแล้วก็มีมีกำลังนะครับ แต่ว่าตัวช็อกโกแลตร้อนเนี่ยขอมอบไว้ที่ให้กับคุณโอปอเป็นคนที่จะ สาธิตให้คุณผู้ชมดูนะครับ ส่วนผมเนี่ยขอทำเป็นตัววันนี้นะครับ ขอทำเป็นตัวช็อกโกแลตพุดดิ้งง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งเตา นะครับ ก็อย่างที่คุณอปอเคยบอกไว้นะครับ ว่าช็อกโกแลตเนี่ย มันมีจุดเดือดที่มันมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าน้ำมากประมาณ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับช็อกโกแลตก็จะละลายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาช็อกโกแลตเนี่ยไปโดนความร้อนโดยตรงเลยเนี่ยช็อกโกแลตมีความเสี่ยงสูงมากที่จะไหม้ได้ เพราะฉะนั้นการตุ๋นหรือว่าการเบงมารีอย่างเงี้ยนะครับก็คือการที่เราเอาหม้อใบหนึ่งเนี่ยมาตั้งน้ำเดือดไว้ แล้วก็เอาหม้ออีกใบหนึ่งเนี่ยไปวางซ้อนหม้อใบนั้นนะครับ โดยการใช้ไอน้ำจากน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับขึ้นมาความร้อนเนี่ยมันจะเบากว่านะครับและจะเป็นการป้องกันไม่ให้ช็อกโกแลตเนี่ยไหม้ได้นะครับ ก็ตั้งไว้ก่อนเลยเพราะเราต้องการให้ไอน้ำมันระเหยไอน้ำมันขึ้นมาเยอะๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือผสมของแห้งทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือผสม ผงโกโก้นะครับ ผสมตัวน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผสม แป้งข้าวโพด นะครับ แป้งข้าวโพดจะหนืดนิดนึงนะครับ ยังไงก็กวาดลงมาให้หมดนะครับ แล้วก็ผสมกับเกลือนะครับ คน ให้เข้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราผสมกับพวกครีมอย่างเงี้ยมันจะได้ผสมกันง่ายๆไม่เสียเวลามากนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวครีม ก็คือตัววิปปิ้งครีมนี่เองที่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ใส่ไปประมาณสองเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะครับ ก็กะปริมาณ สองเศษสามส่วนสี่ถ้วย ใครไม่ชอบวิปปิ้งครีมเนี่ยก็ใช้ตัวนมธรรมดาก็ได้นะครับ นมก็ประมาณปริมาณเท่ากันสองเศษสามส่วนสี่ถ้วย แต่ที่ใช้วิปปิ้งครีมเนี่ยเพราะว่าจะได้มีความ หอมมันมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็เอาวิสเนี่ยหรือว่าตะกร้อมือเนี่ยคนเล็กน้อยนะครับพอให้มันเข้ากัน จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เดือดจัดนะครับค่อยๆค่อยปุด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 ขึ้นมานะครับ ตั้งเนี้ยบน นี้เลยนะครับ แบบที่คุณโอปอเคยทำให้ดูเอ่อตอน คราวที่แล้วนะครับ แล้วก็จับเพื่อที่จะให้หม้อเนี่ยไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับแล้วก็ กวนไปเรื่อยๆนะครับ กวนไปเรื่อยๆไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะเดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไปเอาแค่พอมันเอ่อเข้ากันก็พอนะครับกวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกชี้ให้เห็นว่าตอนไหนคือคือโอเคแล้วคือพอแล้ว นะครับ ส่วนเอ่อเมื่อเมื่อตัวตัวส่วนผสมนี้ได้รับความร้อนเนี่ยมันจะระเหยออกไปพวกของเหลวมันจะระเหยออกไปนะครับจะเหลือจะพวก ส่วนผสมที่อยู่ข้างในเนี่ยเช่นพวก แป้งข้าวโพดมันจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันหนืดขึ้นนะครับเป็นเพสมากขึ้นเป็น ก้อนๆมากขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็นพุดดิ้งเนื้อพุดดิ้งที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆใจเย็นๆกวนไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลากวนไปเรื่อยๆช็อกโกแลตเนี่ยก็มีหลายประเภทนะครับที่เอามาทำขนมกันเนี่ยอย่างที่นิยมก็คือตัว dark chocolate แล้วก็ตัว milk chocolate white chocolate ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีการเอามาใช้สองแบบก็คือแบบแรกก็คือ เอามาเป็นเม็ดเลยคือช็อกโกแลตเม็ดช็อกโกแลตเหรียญนะครับเอามา bain-marie ละลายอย่างนี้อย่างที่สองก็คือตัวเป็นโกโก้อย่างเงี้ยครับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตผงก็คือผงโกโก้ นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณห้านาทีนะครับก็จะเห็นว่า ส่วนผสมเนี่ย เริ่มข้นเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะครับจะเห็นความหนืดของมันมันไม่ไม่พริ้วตัวไม่เคลื่อนตัวได้เร็วเหมือนเมื่อห้านาทีที่แล้วนะครับ เป็นเพราะตัว แป้งข้าวโพดนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราลองคนอีกสักนิดนึงนะครับ วิธีที่จะใช้สังเกตว่าส่วนผสมอ่ะจะได้หรือยังนะครับส่วนผมจำพวกนมเนยไข่อะไรพวกนี้นะครับ ให้เอาตัวช้อนเนี่ยจิ้มลงไปตรงๆ แล้วก็ ยกขึ้นมา ถ้ามันติดกับช้อนเนี่ย ถือว่าโอเคเขาเขาเรียกว่าเคลียร์ระดับนะครับวิธีการ test เคลียร์ระดับแต่ว่าอันนี้ขออีกนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะยกตัวหม้อเนี่ยขึ้นลงหม้อขึ้นลงตัว แบงมารีตัวตัวหม้อตุ๋นตัวนี้ได้นะครับถ้ารู้สึกว่ามันร้อนเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ ตัวกระมังตัวนี้มันร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีทำมันจะทำหน้าที่ในการส่งผ่านความร้อนโดยอัตโนมัตินะครับสามารถที่จะแบบสลับไปสลับมาได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เอานะครับ ถ้าเราไม่อยากจะให้มีฟองอากาศขึ้นนะเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากตัววิสเนี่ย เป็นไม้พาย ค่อยๆคนนะครับ สลับกับการกลับขึ้นไปวางบนเตาอีกทีนึง อีกวิธีหนึ่งที่จะดูว่าช็อกโกแลตตัวนี้มันเอ่อช็อกโกแลตตัวนี้มันได้หรือยังนะครับเราสามารถที่จะเราไม่ต้องใช้ตัวช้อนนี้ก็ได้เราสามารถดูรอบๆอ่างนี้ก็ได้ จะเห็นว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันติดขอบอ่างตรงนี้ เห็นไหมครับ เอาตัวไม้พายเนี่ยกวาดไปปุ๊บก็จะเป็นเส้นนะครับค้างอยู่ช็อกโกแลตไม่หล่นลงมาทันทีอย่างเงี้ยครับอันนี้ถือว่าโอเค ใกล้ได้แล้วนะครับจริงๆแล้วก็เอ่อก็ได้แล้วนะครับตัวนี้ แต่จะคนต่อไปอีกหน่อยให้มันหนืดกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะครับ ทีนี้เพื่อเพิ่มความหวานมันนะครับก็ใส่เนยจืดลงไป ผสมในนี้เนยจืดตัวนี้ไม่ต้องละลายก็ได้นะครับเพราะว่าช็อกโกแลตตัวนี้มันร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็เอาความร้อนของช็อกโกแลตเนี่ยละลายเนยซะเลยนะครับ ปาดรอบอ่างลงมาด้วยนะครับเพราะว่ารอบอ่างนี่คือส่วนผสมที่ สามารถทานได้นะครับ มันจะเสียเสียดายครับ และอย่างหนึ่ง ปริมาณจะผิดไปนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ปาดรอบอ่างลงมานะครับ พอเห็นว่าเนยละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียม ถ้วยน่ารักน่ารักนะครับ เป็นเซรามิกก็ได้เป็นถ้วยแก้วเป็นมักก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น แก้วกาแฟอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเลอะนิดหน่อยครับแต่ว่าทำ ทำงานทำงานกับช็อกโกแลตเนี่ยต้องทำใจนะครับว่ามันจะต้องเลอะแน่ๆนะครับใครมีพวก ผ้าคลุมพลาสติก ก็ใส่ได้ครับกันเลอะนะครับ น่า เรียบร้อยนะครับ แต่ต้องขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะครับแต่ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนก่อนเสร็จนะครับเราจะต้องเอา ตัวนี้ ไป แช่ตู้เย็นนิดนึงนะครับช่องธรรมดาก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่า มีเวลานะครับสมมติว่าจะกินพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพุดดิ้งเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้สักคืนนึงนะครับแช่ไว้สักคืนนึงปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้ตัวพุดดิ้งที่บอกว่ามันหนืดๆพอทานสวยงามนะครับแล้วสมมติว่าใครไม่มีเวลาเนี่ย จะเข้าช่องแข็งก็ได้แต่ว่าจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะช็อกโกแลตกับของช็อกโกแลตตู้เย็นเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่บอกว่า spark กันเร็วมากนะครับถ้าสมมติเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นของแข็งที่แข็งมากนะครับต้องเสียเวลามา ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องให้มันละลายให้มันอ่อนตัวอีกนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัว พุดดิ้ง แล้วที่เราต้องการนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับแล้วกลับมาดูกันนะครับ
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one She passes goes ah. When she walks, she's like a samba that sways so cool and sways so gently that when she passes, each one she passes goes ah.